ปวดหัวไมเกรนเพราะว่ากลัวตัวเองไม่ดีพอ
ส่วนใหญ่กลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้ผมมีเรื่องราวของพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งครับ เราได้เจอกันตอนที่ผมไป train แบรนด์ครับท่านผู้นำธุรกิจคนท่านใดสนใจให้ผมไป train แบรนด์นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีวิธีการทำให้คุณเจาะลงไปถึงจิตใต้สำนึกของทีมงานของคุณนะครับของ prospect ของคุณนะครับเพื่อให้เดินตามหรือว่าทำตามแนวทางที่คุณวางเอาไว้ได้ทีนี้กลับมาที่พี่ผู้หญิงครับตอนเช้าเรา train แบรนด์นะครับเรา train upline เขานะครับแล้วพอตอนเย็นนะครับฟิตมากนะครับ upline นะครับก็เรียก downline เรียกคนในองค์กรของเขานะครับมาประชุมทีนี้มีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งครับก็ได้รับคำเชิญนะครับของ upline เขาก็มานั่งเรียนด้วยกันแต่ทีนี้ตอนที่เขาจะนั่งประชุมอยู่นะครับเขาเกิดอาการปวดหัวขึ้นมานะครับซึ่งวันนั้นเป็นวันศุกร์นะครับลองนึกสภาพตามผมดูนะวันศุกร์นะครับซึ่งงานของพี่เขาเขาบอกว่ามันเป็นวันโลกาวินาศนะครับในหนึ่งอาทิตย์นะครับบางคนก็จะวุ่นวันจันทร์ใช่ไหมบางคนจะวุ่นวันพุธอันเนี้ยของพี่เขาเนี่ยวุ่นวันศุกร์ผมไม่รู้ว่างานอะไรนะไม่ได้รับรู้เข้าไปถามแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นวันที่ยุ่งมากๆนะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นวันที่ยุ่งเป็นพิเศษแล้วก็งานเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จนะครับเพราะว่าเขาก็ต้องมาเพื่อจะได้เรียนรู้เพิ่มเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเขามาถึงเขาก็มีอาการปวดหัวครับยังไม่ทันจะเริ่มต้นเรียนหรืออะไรนะครับเขาก็เริ่มปวดหัวบังเอิญครับตรงนั้นนะเขารู้จักว่านี่ไงโค้ชจ๋ายนั่งพักหย่อนใจอยู่ครับกำลังเตรียมว่าพรุ่งนี้จะพูดอะไรหรือจะทำอะไรต่อดีนะครับก็ได้ครับถือสโลแกนว่าสตรีมีปัญหานะครับคือเวลาทำงานของโค้ชจ๋ายนะครับอ่ะเชิญครับก็มานั่งคุยกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เขามีความกลัวที่เยอะมากๆเป็นความกลัวที่อลังการมโหฬารมากๆภาพในหัวของเขานะครับไม่เคยมีภาพความสำเร็จอยู่ในหัวของพี่สุภาพสตรีท่านนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้น กลัวว่างานที่ทำอยู่เนี่ยเขาทำงานพลาดบ่อยนะครับแล้วก็กลัวว่างานมันจะไม่เรียบร้อยงานมันจะไม่เดินกลัวว่าขาเก้าอี้จะโดนเลื่อยกลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตกลัวว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยไอ้งานเสริมเนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับกลัวว่าจะเลี้ยงดูจะดูแลครอบครัวได้ไม่ดีเพราะกลัวสารพัดไม่รู้ว่าจะมีใครที่มีความกลัวได้เยอะขนาดนี้แล้วเชื่อไหมครับพอมันกลัวขนาดนี้มันสะสมมาตั้งแต่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่ามันเยอะมากแล้วมันหนาแน่นมากความรู้สึกความกลัวขนาดนี้หนาแน่นขนาดนี้เนี่ยกฎทุกกฎนะครับที่เราเรียนมาทำงานหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดกฎพลังจักรวาลกฎพลังจิตใต้สำนึกกฎ17วิทุกกฎทำงานหมดเลยครับก็ดึงดูดแต่สิ่งที่มันผิดพลาดดึงดูดแต่สิ่งที่มันย่ำแย่ตามที่เขาคิดมาดึงดูดมาหมดเลยอาการไมเกรนนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับส่วนใหญ่แล้วมันเกิดจากความกลัวและนี่เขามีความกลัวมหาศาลขนาดนี้ไม่แปลกครับที่เป็นไมเกรน แต่วันนั้นโชคดีที่เขาเริ่มมีอาการแค่เริ่มนะครับยังไม่หนักมากนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถดูแลได้ไม่ยากนักวิธีการครับก็ในเมื่อเขาไม่เคยเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองถูกต้องไหมครับวิธีการแก้ครับพาเขาไปยังจุดที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตยังจุดที่เขาสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ยังจุดที่เขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจที่เขากำลังเพิ่งเริ่มทำอยู่นะครับแล้วก็สามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีแล้วชีวิตเขาก็มีความสุขสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเขาเห็นภาพที่ประสบความสำเร็จภาพที่มันมีความสุขครับจิตใจครับมันก็เริ่มที่จะผ่อนคลายมากขึ้นและแน่นอนครับพอจิตใส ใจสบาย กายก็เป็นสุขครับจากอาการที่กำลังเริ่มปวดหัวไมเกรนกำลังจะขึ้นจะต้องกินยาแล้วนะครับแล้วเขาไม่ได้เอายามาวันนั้นนะครับเพราะว่าเขารีบเพราะว่าเขากลัวไงกลัวที่จะล้มเหลวกลัวที่จะล้มเหลวเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันจะต้องทำให้เขาล้มเหลวเนี่ยมันจะดึงดูดเข้ามาหาเขาทันทีแม้แต่ยานะครับที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เป็นไมเกรนเนาะเขายังลืมเอามาเลยเขาไม่เคยเห็นภาพความสำเร็จในชีวิตของเขาผมก็พาเขาไปยังจุดที่เขาประสบความสำเร็จให้เขาเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองให้เขาเห็นว่าเขาเจ๋งขนาดไหนเขาเก่งขนาดไหนเขาสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้และพอเขาเห็นภาพแบบนั้นเขาเริ่มผ่อนคลายจิตใจพอจิตใสใจสบายกายก็เป็นสุขอาการไมเกรนก็หายไปทันทีในครั้งนั้นที่คุยกันครับเราใช้เวลานะครับสั้นๆครับประมาณ 5-6 นาทีเท่านั้นเองครับแล้วลองจินตนาการตามผมลองคิดตามผมดูนะครับสำหรับคนที่มีอาการไมเกรนเนาะนะครับถ้าเกิดว่ามีอาการไมเกรนนะครับแล้วก็มีสาเหตุของอาการไมเกรนเป็นแบบนี้นะคือกลัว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 เราไม่เคยเห็นภาพความสำเร็จของตัวเองเนาะใช้เวลาแค่นี้ครับนั่น5 นาทีนั่นคือเรามีการคุยกันด้วยนะเพราะฉะนั้นการจินตนาการภาพความสำเร็จนะครับใช้เวลาจริงๆไม่ถึง5 นาทีคนที่เป็นไมเกรนนะครับแล้วจับได้ว่าตัวเองมีสาเหตุของไมเกรนที่ว่ากลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จกลัวที่จะล้มเหลวลองจินตนาการภาพความสำเร็จครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับจากที่ผมใช้เวลากับพี่ผู้หญิงคนนั้นนะครับยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะครับกับการจินตนาการภาพความสำเร็จเพราะฉะนั้นทำแบบนี้ทุกวัน5 นาทีทุกวัน5 นาทีวันละ5 นาที5 นาที5 นาทีนะครับแล้วอาการไมเกรนมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจน หายเป็นปลิดทิ้งและนี่คือวิธีการแก้ไมเกรนโดยที่ไม่ต้องกินยาแม้แต่เม็ดเดียว ถ้าสมมติว่าคุณลองดูแล้วแล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโค้ชทำยังไงดีสแกน QR code นะครับหรือว่า ท่านผู้นำท่านไหนนะครับที่สนใจอยากรู้ว่าเราจะเจาะลงไปในจิตใต้สำนึกของคนได้ยังไงหรือว่าโน้มน้าวได้ยังไงก็สแกนมาคุยกันครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนแข็งแรงนะครับมีสุขภาพดีนะครับและเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ